สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องเด็กคราฟนะครับ ในวันนี้เนี่ยเรามาเล่น ไฟเดย์ไนท์ฟังกิ้น กันเลยนะครับ แต่วันนี้เป็น mod ของกายลุสอ birdie นะครับ เป็น mod ที่กำลังดังในปัจจุบันเลยนะครับ แล้วมาดูกันว่าจะยากสักแค่ไหนนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ยก็รับชมกันเลยนะครับมา อย่างแรกกดไปที่ free play ก่อนนะครับ นี่ครับ เราจะเลือกเป็นเพลงที่3นะครับ เป็น hard นะครับ เพราะเพลงแรกมันอ่อนๆนะครับ มาครับ แล้วก็ครับคุยกับนก เขารักกับนก กินได้ไงทุกคนรักกับนกมาไกลละ เฮ้ยโอ้โหคนเดียวเลยทุกคน เพื่อ นกร้องโอ้โหโหไพเราะมากเลย มาผมก็ผิดละ อย่าผิดแต่ต้น จบเกมเร็วๆ จบช้าๆต้น ถ้าใครไม่อยากผมตายก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอ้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  โอ้ พลาด9ตัว อีกนิดนึง เนี่ย นกโอ้โหนกนี่ไม่พลาดสักตัว จริงๆโดนจริงๆโอ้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  โอ้ยอย่า โอ๊ย เมื่อยมือ เอาละ โอ้โห อย่างนี้เลยอ่ะ ทุกคนอย่างไงครับ อ่ะ ทำไมร้องต่ออ่ะ อะไรอ่ะเอ้ยโอ้ย โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้าโรบินมาจากไหนเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห โอ้โห มีละครใหม่เพิ่มมานะครับ เดี๋ยวมันร้องใครวะ เอ้ยโรบินร้องเอง โรบินหลอน ผมไม่ได้กดเลย โอ้โอ้โอ้มือเก่งมากเลยทุกคน โอ้สลับร้องสลับกันร้องสลับ ครั้งหนึ่งไซบอกร้องครั้งหนึ่งโรบินร้องเออดี โอ้โหโอ้โหโอ้โห เพลงสามเนี่ยมันเร็วจริงๆเลยทุกคนโอ้ยโอ้ย โอ้โหโอ้โหเฮ้ยผมจะแพ้ไม่ได้ทุกคนจะแพ้ไม่ได้แล้ว โอ้ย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  โห โห เกือบตาย ผมไม่ถึงกับตายหรอกแต่อักษรมันเยอะเกินไม่ก็เยอะ โอ้ตาย โอ้ตายทุกคนมาครับแก้มืออีกรอบนึงนะครับ จะไม่ให้พลาดเหมือนคลิปก่อนนะครับ ยังทำสำเร็จ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมจะได้ชนะ กับนกแล้วก็ไซบอก มาแต่ตัวนี้ผมเคยดูเนี่ยแต่ไม่เคยดูตอนนี้เลย เอาละมา เพลงมันดี โอ้ย โอ้โห อย่าตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายไอ้ต้นไม่อยากมี EP 2 <laughs> ประวัติด้วยที่จะทำ ไม่นะคนก็มีงานเยอะด้วย ต้องเรียนพิเศษมาเลยครับ เรียนพิเศษม.1ด้วย โอ้โห ตอนนี้เหงื่อแตกมากเลย <laughs> เหนื่อยไม่มือมากกว่า โอ้โหเกือบตายพลาดจุดเดียวคือผมตายนะ จบแล้วทุกคนอีกแล้วเหรอ EP 2เหรอ ดี เดี๋ยวมันค้าง
It's pretty. Let's catch it.
โอ้โอ้โอ้เฮ้ย เรียบร้อยอย่างน้อยยัง บินมาช่วยพอดีครับ นั่นแหละตอนนี้แหละจังหวะนี้แหละ จะไม่ได้ โอ้ยแต่มองกล้อง เอาละ กดไปละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกดไม่ติด เมื่อกี้กดไม่ติดทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวจะแพ้ตานี้ไม่ได้ไม่มีทางอีก50วิสุดท้าย เฮ้ยอย่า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  อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งนะอีก20วิ อีก อย่าโอ้ โอ้ โอ้โหทุกคนเมื่อยมือนะครับโอ้โห EP 2ก็นอนทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมเล่น mod นี้ต่อๆไปด้วยนะครับ และถ้าใครคิดว่าผมเก่งก็คอมเมนต์นะครับ ว่าผมเก่ง ถ้าใครบอกว่าผมกากนะก็มาดวลกับผมได้นะครับ มาสิ แต่ทุกคนครับ คิดว่าเป็นไงครับว่า mod นี้เนี่ยยากหรือง่ายครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะสวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน EP 2นะ